<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากจะมาบ่นกับตัวเองอีกแล้ว ก็ ที่บอกว่าทุกคน <laughs> ก็เผื่อว่า ข้อความที่เราบ่นน่ะ ข้อความที่เราบ่นวันเนี้ย อาจจะ คนที่ฟังอ่ะ อาจจะแบบว่า อาจจะได้รับอะไรไป อ่า แต่ถ้าไม่ฟังก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราอะอยากบ่นจริงๆเว้ย เออ เริ่ม เริ่มยังไง เราคิดว่า แต่ละคนน่ะ ที่เขามาเกิดอ่ะ เขาก็ไม่ได้อยากรับบท เป็นฝ่ายมืดหรอก อันนี้ตามความคิดเราล้วนๆนะ คือเราไม่อยากให้ใครไปตัดสินเลยอะว่า คนนี้ที่ทำไม่ดี คนนั้นที่ทำไม่ดี เขาต้องเป็นฝ่ายมืดแน่เลยอะ เรา เราไม่รู้ดิ ฟังแล้วแบบมันจุกๆนะ เพราะว่าเอาตรงๆปะ ตัวเราเนี่ยแหละ เราก็เคยอยู่กับฝ่ายมืดมาก่อน คือมันมีความมืดในตัวเรามากกว่าความสว่าง แต่ในเมื่อ แต่ตอนเนี้ยเรารู้เว้ย เราก็กำลังทำงานกับตัวเองอยู่เหมือนกัน เราก็พยายามแบบ ต้องเรียกว่าสมานฉันท์มากกว่า เพราะเราไม่อยากกด เราเคยกด ลองกดแล้ว ลองกด ลองกดฝ่ายมืดในตัวเราอะ ให้มันลง ไม่ได้ผล อืม <coughs> เหมือนยิ่งกดอะ มันเหมือนยิ่งขึ้นมา เราเลยต้องสมานฉันท์กับเขา <laughs> จริงๆ เราอะ เราตอนแรกเราเรียกว่าเพื่อนเงาเลย อืม คือเราต้องทำ ทำ ทำงานร่วมกับตัวเอง ให้ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับตัวเองอะ เราเรียกเป็นเพื่อนหมด เราต้องให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เขาอยู่ในที่ที่ของเขาอะ แล้วมันอยู่ที่สถานการณ์อะ ถ้าแบบว่ามันอยู่ที่สถานการณ์ไหนเราจะใช้เรียกใช้เขาขึ้นมา แต่แค่เราก็ต้องรู้สถานการณ์นั้นด้วยอะ แล้วก็เลือกที่คือพลังอะ พลังทั้งมืดและสว่างอะ มันจะดีและไม่ดีอะ มันอยู่ที่คนใช้ อืม มันพลัง พลังของเขามันก็แบบ ทุกอย่างมันก็ต้องมีดีและไม่ดีใช่ไหมล่ะ อืม เราก็เพิ่งคิดได้แบบนั้น แต่ที่เราอยากบ่นจริงๆอะ คือที่เราก็อย่างที่บอกอะ ไปก่อนหน้าเมื่อกี้อะ เราก็ เคยให้ฝ่ายมืดอะ มันคุม ตัวเรา อยู่นานเหมือนกัน แต่เราก็ เลือก คือว่าแค่อยากจะพูดว่าคนที่เขามืดอะ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมืดมาตั้งแต่แรกอะ เขาก็เคยสว่างมาก่อนอะ แต่บางเหตุการณ์เท่านั้นเองอะ ที่ทำให้เขาต้องพูดว่าหลงไปชั่วขณะแล้วกัน แล้วปัจจุบันเนี้ย ฝ่ายมืดคนเนี้ย เลือกแล้ว เลือกที่ จะกลับมา ทางสว่างอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเว้ย เราเลยแบบ การที่เรารู้สึกอยู่แสดงว่า กิเลสมันก็อาจยังรู้สึกอยู่ใช่ปะ มันรู้สึกแบบว่า เวลาได้ยินคนที่ เขาสอนจิต เกี่ยวกับจิตวิญญาณอะ แล้วแบบ ไปตัดสินเขาอะ ว่าแบบ คนนี้เป็นอย่างนี้ คนนั้นเป็นอย่างนั้นอะ ไม่รู้ดิ ทั้งๆที่แบบว่า ไม่มีใคร รู้เบื้องลึกเบื้องหลังกันเลยว่ากว่าเขาจะมาเป็นอย่างนี้ แล้วกว่าเขาจะฟื้นกลับมาปัจจุบันนี้ได้ เป็นยังไงอ่ะ อืม <coughs> บางทีที่เราเรียนรู้มาที่บอกว่า อย่าตัดสินคนน่ะ แล้วการที่แบบ พลังมืด พลังสว่าง คุณคนเนี้ย ที่พูดอยู่เนี่ย พลังส พลังมืด หรือพลังสว่าง เราก็ไม่สามารถจับ จับได้ แต่ ถ้า มีบอกว่าคนเนี้ยแม่งพลังมืดอ่ะ ก็คือการตัดสินแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้อะ แต่ เราอะรู้กับตัวเราดี ว่าตอนเนี้ยเราก็ <coughs> กำลังทำงานกับ ตัวเอง ว่า เราอะ พยายามเว้ย เอ้ย <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้มันจะพูดยังไงอะ พยายามแบบ ก็รู้สึกดีแล้วอะ แค่รู้สึก แค่รู้สึกว่าเราเลือกแล้วอะ เรารู้ เรารู้สึกว่าเราเลือกแล้ว เราก็อยากมา เลือกที่จะทำแล้วอะ เออ แล้วพอดีเรา ถ้าสมมุติว่าคนพลังอย่างเราอะ เราก็แบบไม่ได้บอกนะว่าตัวเราจะแบบสว่างจ้าแล้ว เพราะเราก็ดูตัวเองไม่ออก แต่เราแค่รู้สึก รู้สึกว่าเราอะ เป็นแบบเนี้ย เป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ย แล้วถ้าสมมุติเราไปอยู่ในที่ที่เขาสว่างกันทั้งหมดอะ เราจะรู้สึกว่า เราจะเป็น จะเอาพลังมืดไปใส่เขาหรือเปล่าวะ เออ คิดแบบนี้จริงๆ เราจะเผลอเอาพลังมืดทั้งๆที่แบบว่า คือเราอะ ก็อย่างที่บ่นไปก่อนหน้าเนี้ย ว่าเราก็เคยอยู่มืดมาก่อน แล้วเราก็เลือกที่จะเรียนรู้สายจิตวิญญาณ แล้วเราเป็นพวกประเภทว่า เราเข้าคลิปนี้นะ เราก็ไปเม้นแค่วันที่ว่าเรามาฟังวันนี้อ่ะ ใช่ปะ เราแค่มาฟังวันนี้ แล้วเผื่อว่าในอนาคตอ่ะ เราจะกลับไปฟังใหม่ เหมือนเพลงอ่ะ ถ้าเราฟังเราก็เป็นเหมือนกัน สมมติเราฟังเพลงวันนี้ครั้งแรก ก็เม้นวันที่ไป แล้วถ้าวันอื่น เรากลับไปฟังอีก ที่เรา ที่เราทำแบบเนี้ย เพราะว่าเราต้องการรู้สภาพ ข้างในเราเองว่าสมมติเราฟังเพลงอ่ะ เราจะรู้สึกเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า เราจะเอา เอาความรู้สึกของเราอ่ะ ลงไปเล่นในเพลงอยู่หรือเปล่า ซึ่งบางเพลงอ่ะ เราฟังไปอ่ะ ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว อืม แต่เราเคย คือ คือเราดันไปฟังคลิปคลิปนึงมาไง ว่าขนาดแค่ตัวคำพิมพ์อ่ะ มันยังแผ่พลังได้เลยอ่ะ เออ เราเลยก็เลยไม่รู้เว้ย ว่าฉันน่ะ จะไปเผยแพร่พลังงานลบใส่ใครหรือเปล่าวะ <laughs> มันก็เป็นความสงสัยอะ เพราะว่าเราอะก็ตั้งใจศึกษาด้านจิตวิญญาณ ก็คือเราเลือกแล้วไง นี่คือพูดพูดวกวกวนวนนะเนี่ย ไม่มีแบบสคริปต์อะไร <laughs> <laughs> บ่นอะมันบ่นอย่างเดียวอะมันมันมันเกิดความสงสัยด้วยอะ อืม นั่นแหละ มันสงสัยจริงๆเว้ย ก็จะได้แบบ <laughs> โอเค เท่านี้แหละ